แผลใหญ่ แม่นอยู่เกษตรกรกูก็ตกแม่ว่าแต่หั้งมึงตกหั้งกูตกนี่
เอา
ผู้ใหญ่บ้านว่าสิไปเบิ่งให้
ค่ายเพลงข่อยทนฟังเรคคอร์ดจะไปฝากฟังเด้อ
มันเลยคือตกนะอยู่นะโคกอะนะ
โอ้ เปิดของค่ายเพลงมันต้องหัวหน้านะ
เนี่ย เอา
ใส่ยาคายามาซิมึงมันแซ่บบ่นี่
ว่านั่น สวัสดีครับพี่น้อง ป้องปอกสุขุสุคน เดี๋ยวมื้อนี้ มันนั่นขาต้นโพเนาะบ่ตาย นี่จัดการใหม่ครับมันขึ้นมาแล้ว <laughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง ตัดไปแล้วบ่ตายนะครับ ตัดแล้วมันบ่ตายครับมันงามกว่าเก่าครับพี่น้อง ขึ้นมาสวยงามเลยนะครับเห็นไหมครับ รากนี่ก็อุ้ยเป่งมาเลยครับอ้วนมาเลยครับเดี๋ยวครับ <laughs> นี่อันนี้มีน่าจะมีคุณวรนุชอยู่ด้านในนะครับ ครับผมนะเดี๋ยวจัดการให้แนวอะไรนะครับเบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับ ตัดแล้วบ่ตายครับงามกว่าเก่าสวยกว่าเก่านะ ใบขึ้นมานี่สวยงามนะ <laughs> ก็เลยมาจะมาจัดการนะครับเนี่ยจัดการนะเนี่ยขึ้นมาเพียบเลยเตรียมอุปกรณ์มาแล้วครับเนี่ยเดี๋ยว อันดับแรก ต้อง เอาอุปกรณ์ก่อนเนาะ <laughs> เตรียมอุปกรณ์เสริมกันครับอ่ะ มันมีรากไม่หักเกานะครับเนี่ย มาถึงเง่าเลยนะครับเนี่ยเนี่ย มันก็จะขึ้นมาเนี่ยครับ เดี๋ยวก็จะจัดการตรงนี้นะครับตรงเนี้ย แล้วก็เอาอันนี้ออก แล้วก็ จัดการขั้นเด็ดขาดมันเลย ไม่ตายง่ายนะครับต้นโพเนี่ย เพราะว่าจะทำร้ายตึกนะ ตึกใหญ่ๆนะนะครับ ถุงมือหายครับถุงมือหาย นี่เลยครับ เอามันออกกันเลยเนี่ย อืม ขึ้นมาดีมากเลยนะเนี่ยแป๊บเดียวก็ขึ้นละ ตัดไม่ถึง สองอาทิตย์นี่แทงยอดเลยถ้า กินเหมือนได้ เหมือนแบบบุ้งมันกินไปแล้ว <laughs> ขึ้นมาสวยงามมากเลยนะไม่ยอมนี่นะ เดี๋ยวนี้ PORDAIPON จะจัดการมัน จะได้ผลนะ วันนี้เรา จะใช้สูตรแรงนะครับ นั้นสูตรแรง เพราะว่า รากมันอันตรายจริงๆนะทุกท่านเพื่อนๆ ร้านค้ามาแล้วนะ ร้านค้ามาแล้ว นี่ยังไงเนาะ <laughs> มาตัดต้นโพอะไรพอข่าวแล้วมาแล้วครับคลิปแล้วก็เล่าคลิปนี้ก็มาพออันอีกแล้วเงืดไหล สั่งตำบักทั่วดีกว่า ร้านค้ามาแล้ว <laughs> เนี่ย มาตัดต้นโพมันนี่มาเอาหญ้า มาขาต้นโพเราก็มาขายมาพอแล้วครับเนี่ย โหพอดีเดี๋ยวนี้กินเที่ยงครับเนี่ย มาแล้วแม่ข่าวเรามาตามเวลาดีนะครับ สี่สิบเอ็ดโมงครับ สี่ตำบักทั่วแล้ว นี่ครับ ตำบักทั่วครับ นี่ นี่นี่ เห็นแล้วอุ่นครับ ปลาดุกโอ้ยสิเบิดเหรอ
หมดแล้ว
เบิด
มื้อนี้หมด
นี่ปลาสมพี่น้องนี่
หมดแล้ว
นี่ปลาสมสมปลานะครับเนี่ย
แล้วหมดแล้วมันก็หมด
นี่ซุปหน่อไม้เห็นไหมครับเนี่ย อืมเจ้าเนี่ยแซ่บ เอาตำบักทั่ว ข้าวเหนียวมีอยู่เป็นบ่
มีค่ะมี
เอาข้าวเหนียวสองห่อตำบักทั่วแล้วก็ กินกับอย่างน้อพี่น้อง ตำบักทั่วก็ ปลาดุกห่อเหนียวมันยังเข่าทาเนาะเออปลาดุกตัวหนึ่ง
ขอทางไหนบ่มีเรือเนาะ
เฮ้ยหนอเพิ่นว่าเขาทาอย่างไรบ่แม่นเรือพะนะเพิ่นว่า
เอามาคั่วแล้วก่อนพี่
เงึดไหล
อืมพักกินเขาแล้ววันกินเดี๋ยวนี้เลยล่ะ
เอา เออแม่นเดี๋ยวบ่ได้กินดอกมาทายซื่อๆ
อันนี้
<laughs> พอข่าวว่าแล้วบ่กินเดี๋ยวนี้เราสิไปกินยาขายหญ้าเนาะกันพุ่นว่าพุ่นครับพุ่นยาขายหญ้าเนาะ <laughs> บรรยากาศร้านค้าเนี่ยโอ้ยเรามาได้เวลาพอดีโอ้ยนี่พ่อค้ากินข้าวนี่ครับ ไปเบิ่งไว้เลยคลิปแรกก่อนน่ะ
มีวันเห็นอยู่เห็นแต่คลิปจับอีโปกูน่ะ
เตี้ย นี่บรรยากาศเดี๋ยวมาครับ
เออไปไปกูจับอีหอยอยู่เลย
จับพี่หอยสิ
มามากินเขาครับ
เอามากินกินนี่นี่นี่เอาเอาเอ็นพี่เอาน้องกินกันน่ะไหนเอาพ่อค้า
โอ้ยมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินของกันเนี่ยส้มปลาเนี่ย
เออ เออนั่น
อืม
อุ้ยมันครับนี่นี่ เสียเราไปกินโซ่จากมืออยู่เนี่ย <laughs> เออคลิปปังนะครับ <laughs> เราก็ตำหมกถั่ว เดี๋ยวเรากินเข่าวกัน เดี๋ยวเราจะกินเข่าวยังมาทายข่อยอยู่เหรอวะ หั่นหั่นหั่น หากบักไงหนึ่งอยู่ข้างล่าง
อืม มันเกิดมาจากข้างล่าง
เมียนเกิดน้ำหากเลยมันกินน้ำมันอุดมสมบูรณ์เนาะอยู่ข้างล่าง ปาดหัวให้มัน ลงเรื่องสักหน่อย ปลาสมให้น้ำเลือลืมจะไปกินอยู่บ้านมันแดง คิดพอ
ว่าเรียนบ่เขาหัวหน้า
บ่เขาอยู่ มันนั่นก็ได้ตอนนี้ละซอยเอาบาดนี้มางัดเอาบาดนี้ ผมบากมันซื้อบากว่าให้น้ำยาลงไป
ว่า ว่าจะได้ขาดมาขายแล้วเรียนบ่เขา
แม่นเลย
มันจะเมื่อยก่อน
คือสิตกเนาะฝนคือสิบ่ตกดอกบ่ตก
ยุ่งสิแล้ว
ส่งคือแม่น เพี่หากมาฮอดสิแม่นเบิดตัวโอ้ยแม่นเนาะ สุดยอดเลย
มีภาพเป็นไงล่ะ
เกิด เกิดได้ฮอดหาก
มีภาพเป็นไงล่ะดอก
น้ำยาบาดเนี่ยเนื้อ เป็นแนวไหน
ฮะ โอ้ต่างมันเถอะ นั่น โอ้ยมันเถอะ เมียบ่อยฟังละมือ โอ้ยมึงยัง แต่ของเขาซื้อไม่กินยังกินเจ้าของไปหาซื้อแล้วไม่กินเองแค่ ที่เมียแล้วบ่อยฟังมือว่าเขากินหมูกระทะเขาบังเอิญแบบคุ้ม เนี่ยกี่เทมก็ถึงคนหักน้อง ที่ยังก็คือไม่น้องนี่เป็นไอ้ที่ว่า หักหัวหลาย เขาเบื่อมันกินหลายหลายเขาโจมอีกมันกินนะ ก็ซื้อมาน้อย แต่แบบคนว่ามัน
ไอ้เพชรบ้า
เห็นพอดีครับ
อะไรกันคน บอกมันแน่คนว่ามันบอกมันฟังคนว่ามันกินหลายเพราะว่ามันกินดำ บอกมันแน่ ก็เสียง
นี่ครับ
ไม่สูตรเด็ดสูตรเด็ดมึงมาได้เนี่ย
เอาเรียกเนี่ยคนขายของค่ะ
เออ
ฮะ
ไปไหมครับแต่ก็
เตรียมตำส้มดิ
โอ้ยใส่หลายแล้ว
เออ
โอ้ยเครื่องโลนึงครับผม
อ่าเห็นไหมครับ
บหลายหรอกเครื่องโล
นี่ครับ นี่
บ่โทรไปเบิ่งคือว่ามีภาพเป็นใดล่ะเห็น
ตอนเที่ยงตอนเที่ยงนี่กินกับตำหมักถั่วนะครับแล้วกับปลาดุก
ว่าอีแม่แม่นั่นบอก
เดี๋ยวเราก็เศร้าดอกเรา
ตัวหนึ่ง
แต่เก็บตะแผลล่ะอยู่เดี๋ยวนี้
เด้
เอาหลายเอาได้อย่างไม่อิ่ม
เอาเลยครับพิเศษเลย
แล้วนอนโยน นอนอยู่บ้านนั่นติ
อืม
อ๋อ อ๋อเจ็บแผลแล้วพาแผลใหญ่บ่
แผลใหญ่ บ่ใหญ่อยู่
อื
ดีซ้ำๆกันเนาะ
ม
ป้าหมดลูกแล้วกูเดี๋ยวมึง
ลูกเราสิมาง่ายบ่ล่ะบัดนี้
จักแล้วอืมแล้ว เราแข็งเราก็สิบ่มาตนแล้วว่า
มีสร้อยมาบอกไอ้แม่คือว่า สิสิมีภาพมาบ่มีเงินแล้วสิมีภาพอยู่กรุงเทพมาเบิ่งอยู่พี่มาพากันมาอยู่พี่เอาซั่นว่า
อืม
บ่มีเงินมีสร้อยว่าเด้
จัก บ่ฮู้นำเขา
มีสร้อยเว้า
แม่นยินนั่นแต่ว่าอั่น ขายของก็บ่ทันได้ได้ค่าเลขซ้ำได้ขึ้นมาว่าซั่นว่ามาจมอยู่บ้าน
ไผมีสร้อยอะ
อีอ๋อ
ก็ขายได้สองสามมื้อหนึ่งก็แม่นบ่สามมื้อเขาขายได้สามมื้อ
สามมื้อ
เออ เขาขายวันอังคาร
เขาบ่ได้ค่าเลข
อังคารพุธพฤหัสเออขายได้เอออังคารพุธพฤหัสศุกร์สี่มื้อวัน
เขาติดหนี้เลขหลาย
ห้ามื้อสี่ห้ามื้อวันเสาร์ เอาแนวจำเจ้าของเป็นเนาะที่วางเลย
คลิปนี้จัดเต็มเลยนะครับ
เอาเลยค่ะนี่บอก
เอาอัน แม่นครับผสมน้ำข้าวเหนียวสองห่อ
ปลาดุกเอาบ่
ปลาดุกเอาน้ำจ้ะ
ก็สิกับ บอมกูก็ตกแม่ว่าทางมึงตกของกูตกนี่
เอา
ผู้ใหญ่บ้านว่าสิไปเบิ่งให้บ่ไปซ้ำบ่
โอ้ ย น้ำลายแตกพอๆอยู่ครับ
เอา มันเป็นยังไงคือ
แล้วตำจะแซ่บเลย นี่ละแซ่บกว่ากินว่าแซ่บกว่ากินนะครับต้องแซ่บไปเดี๋ยวเราขายมาได้นะครับ <laughs> สิคือขายเพลงเฮาล่ะครับทนฟังเรคคอร์ดม่วนกับฟังบ่ม่วนกับฟังนะขายเพลงข่อยทนฟังเรคคอร์ดจะไปฝากฟังเด้อ
มันเลยคือตกนะอยู่นะโคกนะ
โอ้ เปิดของค่ายเพลงมาตั้งหัวหน้านะ
แม่นครับ
ของตำบลหยังละหานาเต็
โอ
เอามันคือต้ก
ยเราตำบักแซ่บอะครับพี่น้อง
โอ้
เอาสองเด้อ
โอ้ยหัวหน้าก็ให้มันจะให้ออกกำลังเนาะ
<laughs>
ก็ตำสบายสบายว่าเป็นบักฮงนี่โยโย่โย่ลวดนี่
ออกกำลังมาแล้ววะ เรียบร้อยแล้วนะครับ
เนี่ย
กี่บาทจ้า
สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบบาทค่ะ
โอเคจ้ะ
เพราะฉะนี้
อันนี้นะอ่ะ
ฟังไว้มิตรเรียน
ค่าเสียหายนับเหรียญมาก็ได้ดอกไม่เป็นยังดอกคอยก็ได้ซื้อน้ำอีกรอบนึงพอค่าน้ำมา
เอา เอาพวกเราแบ่งเจ้ามาของเราเนี่ย
โอเคครับเห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
จ้า
ครับผม
เอา
ใส่ยาคายามาซิมูมันแซ่บป่ะนี่
ว่านั่น <laughs> คืออะไร
เอาแค่นี้แหละนั้น ไปขาย
เอาครับเดี๋ยวไปคุ้มแล้วนะครับ นี่ ชิมไม่จะเข้านะ นี่ครับ
ก็มีแต่
ยาฆ่าหญ้าเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ถุงมือพร้อมนะครับว่าหัน
นี่จ้า
เดี๋ยวสิ คุมด้วยถุงดำนะ
แค่นี้
เทราดไปเรียบร้อยครับ เทหากแล้วนะครับ ผมเทลงดินแล้วนะฮะ ซึมเข้าไปนะครับ โอ้น้ำหัวพี่น้องเลยไต่ตึกมันเป็นไต่ตึกนะครับเนี่ย ซอกตึก รถร้ายครับ รถน้ำ สิคุ้มแล้วนะครับ สิคุ้มต่อแล้ว หลังจากลาดแล้วก็สิคุ้มต่อนะครับ มันชื้น สิสำเร็จแล้วครับเบิ้งเนาะ ลาดลงไปแล้วครับ ห้าก็เกิดได้พี่น้อง ห้าเนี่ยก็ เห็นปะ จัดการนะมันเป็นอันตรายเนาะก็ เดี๋ยวจะคุม ก็ <coughs> จะคุมมันด้วยถุงนี่แหละครับพี่น้อง คุมตอใหญ่เหมือนกันเนาะ ตอใหญ่นี่แหละสำคัญ กันฝนนะครับ เดี๋ยวมันจะมันจะฆ่า ลูกตาเดี๋ยวฝนจะมาชาล้างนะครับ ชาล้างมัน ผมผ้าให้อย่างดีนะครับ ถุงดำด้วยนะครับ <laughs> ถุงดำนะพี่น้อง ห่มผ้าให้นอนนะ เอาละครับคลิปนี้ ก็ขอจบลงซ้ำนี้แล้วนะครับอาลาพาจากกันนะครับเนาะขอให้ทุกคนนะครับมาเบิ่งคลิปนี้ครับมีความสุขความเจริญนะ ที่เป็นสมบัติปรารถนาทุกประการนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวพอกันหน้าคลิปใหม่นะพอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่ามันพอกันหน้าคลิปใหม่นะครับ <laughs> พอกลับรถมานะครับ พอกันไหมนะฮะแล้วในคลิปหน้านะครับคลิปนี้นะขอขอบคุณนะ กำลังแรงใจนะเมื่อพ่อเด็กปนขอมีความสุขนะครับ ขอมีเฮงๆด้วยๆปังๆสุขุสุขคนนะครับบ๊ายบายมาเบิ่งเดี๋ยวมาอัปเดตกันไหมนะครับว่ามันสิตายบ่นะ